สวัสดีครับ มื้อนี้ มาเบิ่งปลูกตะไคร้ครับข้างก้อนนี่เอาไปปลูก ปลูกแล้วนะครับ พอดี รอบนี้ไปตลาดครับ ไปได้ตะไคร้ ตะไคร้เกษตรนะครับตะไคร้หยวกตะไคร้ขาวหยวก ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่มาก ซื้ออยู่ตลาดมานะครับอันนี้เลยเอามาแช่ รากเพิ่นก็บ่มีรากเด้ครับตอนแรกบ่มีราก เพิ่นก็ตัดไว้แล้วล่ะเพิ่นตัดขาย เอามาแช่น้ำแบบนี้นะครับ รากขนาดนี้นี่ประมาณหกมือครับ หกคืน หกคืนมือนี้เป็นมือที่เจ็ดนะครับแช่น้ำไว้อย่างที่นะครับ เบิ่งจากกะละมัง จนเป็นฝุ่นนะครับ น้ำก็ขอให้ ท่วมประมาณ ห้าเซนนะครับ ประมาณนิ้วมือหนึ่งนะครับนิ้วมือเฮ้านะครับ ประมาณแล้วก็นอนไว้ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ นอนลงไปก็ได้ ตั้งตั้งไว้หกมือ หกคืนครับนี่หกคืนแต่ว่ารากนี่ใส่ได้ตั้งแต่คืนที่สี่คืนที่ห้าแล้วล่ะครับจากที่บ่มีรากเลยได้ครับนี่ อันนี้เป็นหกคืนที่หกแล้วครับ หกคืนเจ็ดวันกับหนึ่งสัปดาห์พอดีนะครับ จากที่บ่มีรากเลยครับไปซื้อมาจากร้านค้าครับว่าที่มาต้มไก่เลยบ่ได้ต้ม ก็เลยมาแช่น้ำเฮ็ดให้เพื่อนๆได้เบิ่งครับว่า อันนี้คือตะไคร้หยวกตะไคร้ทั่วไปนั่นแหละในตลาดมีสองสามสามแบบนะครับนี่เป็นพันธุ์ขาวหยวกนะครับพันธุ์เกษตรเพิ่นก็เอิ้น อีกพันธุ์หนึ่งนี่เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับมันนี่เป็น ลำลำต้นนี่เป็นสี สีน้ำตาลนะครับ ต้นสั้นนะครับลำต้นนี่สั้นแน่จักน้อยนะครับ มันเป็น สั่นๆ สีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ อีกหมู่หนึ่งเป็นตะไคร้ไรแมงครับอันนั้น อันนั้นบ่นิยมกินนะครับ ง่ายๆนะครับนี่ซื้อมาสิบบาทตะไคร้ช่วงนี้แพง ถือหัวละบาทนะครับ มาแจได้หกมือก็ได้หักเกิดหักแล้วเราก็ไปปลูกคือจัง คลิปแรกๆนะครับที่เห็ดปลูกตะไคร้ง่ายๆได้กินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ติดแน่นอนนะครับนี่เห็ดแบบนี้ ลองเบิ่งเนาะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สงสัยว่า ไปปลูกแล้วมันสิเกิดบ่ เฮ็ดจังได๋หากมันสิเกิดข้างก้อนนี่หากมันเกิดอยู่น้ำตามลำต้นแล้วนะครับอันนี้ บ่ได้ถ่ายไว้นะครับ บ่ได้ถ่ายไว้ตอนเอามาใหม่ๆซื้อมามื้อแรก ก็คือเล่าให้ฟังเลยครับซื้อมาจากตลาดเพิ่นก็แต่งอย่างดีพุ่นนะบ่มีว่าสิมีรากดอกครับ แต่อันนี้มาแช่ไว้เจ็ด เจ็ดมื้อหกคืน แต่รากมันสิโผล่คืนที่สามคืนที่สี่นี่ครับ ก่อนมื้อวานนี่ก็โผล่มาหลายครับมื้อนี้ขึ้นขึ้นคืนที่หก คืนนี้คืนที่หก แต่เป็นมื้อที่เจ็ดของมื้อนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับปลูกง่ายๆได้กินแน่นอนตะไคร้นี่ สิบบาทกินบ่หมด ได้อีกสิบกว่าๆนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งตะไคร้นะครับ ที่ปลูกไว้ข้างก่อนที่ลงคลิปวิดีโอการทำตะไคร้การปลูกตะไคร้ ทำง่ายๆได้กินแน่นอนนะครับ นี่ ปลูกรอบก่อนติดแล้วครับ ระยะเวลาผ่านมาประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ตะไคร้ที่ปลูกไว้มื้อนั้นนะครับ ติดมื้อแล้วครับ ว่าเขาเพิ่งสืบว่า ปลูกง่ายๆครับ ติดอีหลีครับ ติดแน่นอนครับตะไคร้ได้กินแน่นอน นี่ก็ปลูกคือกันครับ ใช้วิธีการปลูกง่ายๆ พอรดน้ำประจำนะครับปลูกแล้วรดน้ำประจำ หลังจากนั้นมีฝนตกนะครับฝนตกลงมา ก็มีตะไคร้ติดนะครับ ได้กินแน่นอนครับรออีกสี่เดือนก็ได้กินแล้วครับ แต่ว่าถ้าให้สมบูรณ์เต็มที่ก็คือหกเดือน หกเดือนถึงแปดเดือนนะครับ สามารถ ปลูกไป รับประทานหรือว่าที่ไปจำหน่ายก็ได้ครับ ไปขายก็ได้ ปลูกง่ายๆนะครับ ปลูกง่ายๆ ปลูกตะไคร้ปลูกง่ายๆ ติดแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกคือกันครับ ปลูกง่ายๆ ปลูกตะไคร้ได้กินแน่นอนติดแล้วครับ หลังจากที่รดน้ำน้ำแล้วก็มีฝนตกมาน้ำนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง อาจจะสงสัยอยู่นะครับ ว่าปลูกจั่งซั้นมันได้กินอีหลีบ่นะครับ อันนี้เป็นภาพยืนยันนะครับ เป็นคลิปยืนยันว่า ได้กินแน่นอนครับ ปลูกตะไคร้ ปลูกมือเดียวกันครับ มือนั้นที่ทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เกือบสองสามอาทิตย์เกือบ เกือบเดือนหนึงแล้วนะครับ ปลูกตะไคร้ปลูกง่ายๆ แค่สับ ใช้เสียมสับโยกโยกโยกนะครับ แต่ว่าตัดต้นพันธุ์ไง ตัดส่วนที่บ่เอาออกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องทองคำเขียวครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ